โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มาทำกับข้าวเด้อ กับยายพัดจ้า วันนี้ยายพัดจะต้มแซ่บเครื่องในงัวแล้วพี่น้อง นี่ยายพัดต้มไว้เปื่อยๆ แล้ว ต้มไว้ให้มันเปื่อย แต่บัดนี้ก็จะเอามาปรุงเครื่องนะ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เดือดแล้ว ก่อนอื่นจะใส่เครื่องในงัวก่อนพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวแลง ยายจะต้มแซ่บจ้า ต้มแซ่บเครื่องในงัวพี่น้อง เอ้ย นี่ ยายต้มไปแล้วแหละแต่เช้าให้มันเปื่อยเนาะ บัดทีนี้มาปรุงเครื่องใหม่พี่น้องมา มันบ่มีดีใส่พี่น้อง มันบ่มีอันขมๆ ใส่ ยายก็เลยจะใส่ไอ้นี่ล่ะ อะไร ลิ้นฟ้า ยอดลิ้นฟ้ายายจะใส่เนาะ เพื่อให้มันขมนะพี่น้อง นี่ มันบ่มีดีใส่เนาะ <laughs> อยากกินต้มขมๆ ตาก็เลยไปเด็ดเอาลิ้นฟ้าแล้วมาเนี่ย ยอดลิ้นฟ้านะ มาซอยใส่เลยบาดนี้ นี่ใส่ให้มันขมว่าซั่น <laughs> เพิ่นอยากกินขมๆ มันบ่มีดีใส่เนาะ นี่เอาลิ้นฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ยอดลิ้นฟ้าใส่ลงไปให้มันขม นี่ใบมันด้วย นี่ <laughs> ใบลิ้นฟ้าอ่อนๆ พี่น้อง ใส่เพื่อให้มันขมเนาะ อ่ะ ซอยลงไปเลยบาดนี้ เพื่อความขมๆ สักนิดนึงเนาะพี่น้อง ตาชอบขมๆ เลย อ่ะ ใส่ลงไปให้มันขมสักหน่อย นี่ เดี๋ยวมันก็ขม ใกล้จะเดือดแล้ว ยายจะใส่เครื่องไปเลยเด้อบาดนี้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่ไปพร้อมกันแหละ อ่ะ มันสุกพร้อมกัน ใส่พอแล้วละ ย่านมันขมเนาะ ส่ำนั้นก็พอละ มาปรุงเครื่องไปโลดพี่น้องเอ้ย ใส่พริกผง ใส่พริกป่นเนาะ ใส่พริกป่นลงไป ใส่ปรุงเครื่องไปโลด มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดพี่น้อง นี่กับข้าวแลงเด้อพี่น้อง มากินกับข้าวแลงกับยายพัดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแซ่บมื้อนี้ ต้มแซ่บเครื่องในงัวเนาะ ใส่พริก ใส่ผงนัวลงไป จักสิกินหยังเนาะ นี่แหละกับข้าวแลง นี่ กับข้าวแลงพี่น้อง 5 โมงแล้วเด้ 5 โมงกว่าแล้วเด้นี่ เออ ทำเป็นเล่นไป มา ผงปรุงรสสักหน่อย เพื่อความนัวเนาะ พอ ใส่ลงไป เดือดลงไป เดือดลงไป ร้อนขึ้นแล้ว นั่งจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย โทรศัพท์ยายเป็นไรอีก โทรศัพท์ยาย เดี๋ยวก่อนนะ นั่งจังซี่แหละพี่น้อง สะอาดแล้วล่ะ นั่งแบบสะอาดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวลงไป ชี มะนาวยักษ์ยาย ต้องใส่มะนาวด้วย ใส่ให้ครบเครื่องเลยพี่น้อง เอา ชี นี่ ชู น้ำปลาลงไป อ๋อ รอชิมบาดนี้ เดี๋ยวก็เดือดละ ลองชิมดูสักหน่อยก่อน อุ้ย แซ่บเนาะ ขาดหยังเนาะ ใส่ผงปรุงรสอีกสักหน่อย ขาดอันนี้ละ ยายว่า อะ ใส่ทุกอย่างเลยได้ล่ะ หอมเปรย์ หอมเปรย์ ผักอีหร่า อันนี้ผักอีหร่าพี่น้อง ใส่ลงไป กับข้าวแลงเด้อพี่น้องเพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ จ้า เอฟซียายพัดจ้า มาเด้อ เดือดตุเฮอเนาะ นะ ใส่หอมเปรย์แล้วบัดนี้ยายจะชิมดูก่อนบัดนี้ ฝนทำท่าจะตกพี่น้อง บ่ตกซ้ำ ตกสองสามเม็ดนึง ยังบ่เค็ม ยังบ่เค็ม ใส่ลงไป นี่ เชอะ <laughs> ยังบ่เค็มเนาะ นะ อีกสักรอบสิ ชิมอีกสักรอบ โอ้ ขาดอีหยังเนาะบัด โอ้ ตา ตา น้ำปลาร้าให้ยายหน่อยสิ
ใส่น้ำปลาร้า
จ้า ใส่น้ำปลาร้าต้มแซ่บจ้า กินไหมล่ะจ้า ตาจ๋า กับข้าวทำให้ตากินพี่น้องเอ้ย มา นั่งจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย มันขาดปลาร้าปานใด เอานั่งตรงนี้ตา ชิมให้ยายหน่อยปลาไหล เออ ชิมยายหน่อยปลาไหล โอ้ นั่ง
ใส่น้ำปลาร้าของแม่เว้ย
เออ
ไปซิม
โอ้ เฉพาะยายว่า เอ๊ะ มันขาดอะไรวะ ว่าซั่น มันขาดปลาร้านี่เอง
ขาดน้ำปลาแดกเลย
โอ้ เนาะ <laughs> อู้ ตอนมัน
เครื่องมันออกยัง เครื่องมันออกยัง
เดี๋ยวก็ออกแล้วนั้น ใส่ปักลิ้นฟ้าไปแล้ว ตาเก็บมาให้
อย่าไปใส่หลายๆ เด้อ สิขม
บ่ขมเด้อล่ะ เออ เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีก่อนจะให้ตาชิมเนาะ
เออ
เออ นี่แหละครัวบ้านๆ พี่น้อง ครัวยายพัด ตารอดจ้า ตารอดรูปหล่อไหมจ้า
รูปหล่อเนาะ
แต่ว่านั่งไว้นี่มันบ่ค่อยหล่อปานใด นั่งงามๆ เย้
นั่งสิ
เออ นั่งงามๆ สิจ้า เออ <laughs> อย่าเว้าใส่เด้อ อย่าเว้าใส่เด้อพี่น้อง เออ ประชด ประชด เขาเอิ้นประชด
นั่งจังซี่ตัว
เออ เดี๋ยวเอาชิมก่อนว่ามัน อ่ะ ชิมดูก่อนว่า มันเค็มพอหรือยัง จะได้ใส่ผัก ใส่รากผักชีลงไป
โอ้ บ่ได้เอาพริกเม็ดมาใส่จักหน่อยเนาะ
ใส่รากผักชีลงไปแล้ว เอารากหอมใส่ทิ้งก่อน แต่ว่ารสชาติมันพอดีหรือยังตา
หยอดน้ำปลาจักหน่อยได้ยาย แซ่บแล้ว
หยอดน้ำปลาสิ
หยอดน้ำปลา
พอยัง
อีก อีก พอ
เออ ฮู้จักพอดีไหม
ที่นี่
ยายก็จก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 อย่างเดียว ตาก็เลยไม่พอสักที
ปรุงเครื่อง
มา เครื่องเนาะ ต้นหอมจ้า ต้มแซ่บ มันบ่มีดีก็เลยเอา ตาก็เลยไปเก็บยอดบักลิ้นฟ้ามาใส่พี่น้อง มันเข้ากันบ่ล่ะตา เข้ากันบ่
เข้าแน่เว้ย
บ่เข้าใครจะเข้าให้เนาะ <laughs> กับข้าวนี่ ใส่ผักชีลงไปก่อน นี่ เอา ตาคนแล้วก็ตาชิมบัดนี้
ใส่เลย
ใส่แล้ว แซ่บเนาะตา มาลองชิมดูบัดนี้ ใส่ปุ๊บ นั่น นั่น ตุ๊กแกมาลองพี่น้อง นั่น นั่น
วันที่ 16 ก็หมดย้อนตุ๊กแก
โอ้ย หมดย้อนตุ๊กแกเลยพี่น้องเอ้ย
ทุกแท้ ทุกแท้เพิ่นว่า มันบ่บอกว่า
ตกแน่ ตกแน่ ตุ๊กแกมันร้อง บ่ตกจักเทื่อเด้อพี่น้อง ฝน ตุ๊กแกมันร้อง มันตกแน่ ตกแน่ ยายก็รอฟัง บ่ตกจักที เป็นไง
แซ่บ
มา ยายชิมอีกสักรอบหนึ่ง
อย่างแซ่บเลย
แซ่บเด้
กินข้าวเหรอยาย
ตักข้าวกินทั่วเหอะ โอ้โห เยี่ยม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า ต้มแซ่บจ้า ขมๆ หน่อยๆ เนาะ ไปใส่ลิ้นฟ้า อุ้ย อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า เออ สุกแล้วล่ะ เอ้ย สุก ว้า โอ้ย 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 ร้อน ก็บอกว่าถ้ามันร้อนให้จับใบหู <laughs> สุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้วเด้อ มา ยกเตาหนีก่อนบาดนี้ เอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แซ่บอีหลีหรอ แซ่บกระดอกกระเดกพี่น้องเอ้ย ชิมอีกสักรอบก่อน มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนสุบ่อนสุหม่องเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแซ่บจ้า มื้อนี้มา ชูสองโป้เลยพี่น้อง มันแซ่บอีหลีเด้อ เออ บ่เชื่อมาชิมเบิ่งเถอะ เออ ยายพัดต้ม เฮ็ดอิหยังก็แซ่บเบิด เบิดแท้ๆ พี่น้อง เออ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บเบิด ยายพัด ไหนล่ะ ตาไปเอาถ้วยถึงไหนเนาะบาดนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ตาก็ได้เนาะ
มา ยายมา
มาตัก ตักเข้ามา ตัก
ตักเข้ามาตัวแม่ยาย โอ้
จะแซ่บนะตาเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ ไปตักเข้ามายังวะ
เออ เดี๋ยว
โอ้ คือซอยตอนใหญ่แท้ยาย
ตอนใหญ่ตัวมันอิ่มไวดี
มันบ่มีแข้วยำมีแล้ว
เดี๋ยวไปตักเยอะตา
ปาติโทตอน
ปาติโท ปาติทัง กะละมังกะสามิ ยายไปตักข้าวก่อน อย่าไปตักเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมดตา
โอ้ 30 กีบมัน กินนำกันเด้อ
มา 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 มากินนำกันพี่น้อง
โอ้ ตักข้าวน้อยเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อ ป้องปายเบิดสุผู้สุคน สุบ่อนสุหม่องพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
คือตักน้อยแท้ครับ
โอ้ย กินหลายลดความอ้วนตา
โตเท่าเขียด
ลดความอ้วนเนาะ โตเท่าเขียด ลดความอ้วนมา เอากิน กิน กินตา
โอ้ ตาย ยำแหลกบ่นอน ผ้าขี้ริ้วตัวนี้เขาเอิ้น โอ้
โอ้ย แซ่บ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินข้าวกับยายเด้อ มา มา กินจักแป๊บนึงก็พอ
ว่ามันหนังสติ๊กอะ ไหนมีดมาดูยาย
ไหน
เอาปากให้ไหม ถึงพืชมัน
นะ อีก โอ้ พี่น้องเอ้ย คนบ่มีแข้วเนาะ
มีแข้วก็อยากกินตัว เอา
มา สดนำกันพี่น้อง มาเด้อ
ตัวนี้แซ่บจน เบิ่งตาตักข้าวดู
โอ้ย ยังแซ่บเลย จืดไปไหมตา จืดไปไหม น้ำปลาเนาะ
ใจเยอะ
นี่
อ๋อ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆ สุผู้สุคนเด้อ กับข้าวแลงจ้า นี่จะ 6 โมงแล้วพี่น้อง เออ
แซ่บอีหลี
แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บกะดอกกะเดี้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่ต้องเกรงใจเลยเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อมาใกล้ๆ เนี่ย เอามาจากกรุงเทพฯ พุ้นนะ บ้านนอกเฮา เขากินแบบนี้แหละ แซ่บ
แซ่บพี่น้อง เด้อ มาเด้อ กินจังซี่ล่ะ ครัวบ้านๆ พี่น้องกิน เฮ็ดหม่องใดสุกหม่องใดก็กินหม่องนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มันทานง่ายเนาะ
เออ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะว่า อู้ ทำไมยาวแต่ยาย เอ้ย <laughs> แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
บ่แม่นดอก ยายเฮ็ดนานหลายนะ ยายเฮ็ดนานหลายอยากกินนำ
<laughs> อย่าปาก อย่าปากตา ปากไม่เป็น <laughs> แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ